เขาจะยอมปล่อยให้คุณหลุดมือไปหรือเปล่าจากคำถามนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนี่คือพลังงานรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องกันนะคะว่า คนคนนี้เขาจะยอมปล่อยให้คุณหลุดมือจากเขาไปไหมนะคะเดี๋ยวขอเริ่มดูจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูค่ะ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้น10เหรียญดูเหมือนว่าพวกคุณเนี่ยอาจจะอยู่ใน part ของคำว่าครอบครัวหรือคนที่แบบคบกันมาสักระยะหนึ่งนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยพยายามในการประคองความสัมพันธ์มาโดยตลอด ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอดทนกับสถานการณ์อะไรในหลายๆอย่าง ขอดูหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ความสัมพันธ์นี้มีการห่างกันไปแล้วหรอ ความสัมพันธ์นี้มันมีการห่างกันไป ตัวเขาเลือกที่จะปล่อยเลือกที่จะทิ้งคุณไป คุณยังเศร้ากับความเสียใจนี้คุณยังเศร้ากับความ การที่เขาทิ้งคุณไปอ่ะคุณยังเสียใจอยู่เลยอ่ะ และตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายในการเลือกเดินออกมาก็ได้นะ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันน่าจะคาราคาซังมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ในเวลาเนี้ยตัวคุณอะ รู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ในวังวนแห่งการที่แบบ วนเวียนแบบเนี้ยเขาไม่ชัดเจนสักทีอ่ะคุณยังผูกพันกับเขามากค่ะ The Devil ก็ขึ้นมา6ถ้วยก็ขึ้นมาคุณยังนึกถึงเขาอยู่เลยนะเนี่ย ทีนี้ถามเลยค่ะว่าเขาจะยอมปล่อยให้คุณหลุดมือไปจริงๆหรอคนคนนี้ โอ้ ความจริงหมอไม่ค่อยอยากจะพูดใน part ของมือที่3หรือว่ารักสามเศร้านะแต่มันขึ้นมาตั้งแต่ใบนี้แล้วเอาจริงๆนะคะมีโอกาสสูงนะ ในการที่เขาเปลี่ยนไปอ่ะเพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นเข้ามาในเวลานี้เขาดูนิ่งเฉยและ ต้องใช้คำว่าดูเหมือนเขาไม่เอาคุณเลยอ่ะคุณคือตัวเขาอ่ะดูเหมือนตัดคุณได้อย่างง่ายดายเขาดูไม่ได้สนใจยินดียินร้ายอะไรกับคุณเลยถามว่าเขายอมปล่อยมือไปจากคุณได้จริงๆหรอ ใช่ ในเวลาเนี้ยมันเหมือนตัวเขาอะที่เหมือนได้คนใหม่อะ ได้คนใหม่ได้สิ่งใหม่ มันเหมือนเป็นอารมณ์แบบ หมาตัวนึงอะที่เห็นเนื้อที่มันใหม่กว่าก็เลยคิดว่าเนื้อที่กินอยู่อะมันไม่อร่อยมันไม่โอเคแล้ว ทิ้งเนื้อเก่าแล้วก็ไปคาบเนื้อใหม่ เขาคือหมาตัวนั้นน่ะ ที่ทิ้งคุณไป นะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่าคนคนนี้เขายอมปล่อยคุณใช่ เพราะเขาคิดว่า เนื้อที่เขาเคยคาบอยู่อ่ะมันไม่มีค่าอะไรแล้วมันไม่มีดีอะไรแล้วเขาถึงได้ทิ้ง เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งใหม่มันหอมหวนมันน่าสนใจมากกว่าเราตัวเราไม่มีอะไรดีตัวเรา ทำให้เขารู้สึกอึดอัดนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างที่เขาจะสรรหามาว่าเพราะเขาต้องการเหตุผลในการ support การไปของเขาถามว่าเขาคิดอะไรไหมในการไปไม่คิดค่ะ เขารู้อย่างเดียวว่าเขาไม่เอาแล้วเขาจะเดินหน้า และเขาเดินหน้าแบบไม่ได้รู้สึกผิดอะไรขนาดนั้นดังนั้นตัวคุณน่ะ แทนที่คุณจะมานั่งเศร้านั่งเสียใจกับหมาตัวหนึ่ง ที่มันทิ้งคุณอย่างไม่มีเยื่อใย คุณปล่อยไปเลยค่ะปล่อยให้เขาไปเสพสมในสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่คุณควรทำคือตั้งสติแล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง คุณไม่ใช่ชิ้นเนื้อที่ไร้ค่าแต่คือคุณคือคนที่มีค่าคนหนึ่ง ตั้งสติ ในเมื่อเขาปล่อยคุณไปคุณต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเขาคุณต้องเดินหน้าไปมีชีวิตใหม่ที่โอเคมากขึ้น และสิ่งที่คุณควรทำคือการที่คุณมีความสุขกับทุกๆนาทีหลังจากนี้และเริ่มต้นใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมค่ะ